สวัสดีครับ วิธีถอดบันไดข้างของตัว Civic FC เอฟ เค นะครับ น่าจะเหมือนกัน ก็นะครับเบื้องต้นมันก็จะมี ตัวกิ๊กล็อกนะครับ ครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ สองตัวจะเป็นพุกนะครับ เสียบอยู่ที่ว่ามันจะยึดกับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับพุกที่มัน ที่มันติดอยู่กับตรงนี้ครับ มันเอาไว้ใช้ยึดกับตัว body นะครับไล่มา จะมีประมาณสิบสองตัวนะครับ แล้วก็คันน็อตนะครับ ตัวคันน็อตน่าจะมีตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะครับ มันก็จะเป็นตัว แบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะเอาตัวที่มันเป็น ตัวหัวแบนแบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวพุกยึดสลักนะครับ จากข้างล่างนะครับ หรือหรือด้านใต้นะครับ จะมีอยู่สามตัวนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันอยู่อยู่ข้างใต้ท้องรถนะครับ จุดพุกก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีที่งัดพุกแล้วก็ นี่ครับ ไขควงก๊อบแก๊ปก็ได้หรือไขควงสั้นๆนะครับเอาไว้ขันตัวที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะสังเกตว่าผมถอดแล้ว ก็อย่างที่บอกครับ ถอดข้างหน้า ถอดข้างหลังนะครับ แล้วก็ในการถอดนะครับ เราจะต้องสไลด์ตบกันชนมันมา ออกมาทางด้านหน้านะครับ เพราะว่าอะไร เนี่ยครับ ตัวถอดนะครับ มันพอมันเราตบปุ๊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 บมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ มันเป็นการสวมถอดเข้าถอดออกนี้ที่มันยึดอยู่กับตรงนี้นะครับ อ่าพอเราถอดออกมาแล้วตัวนี้มันก็จะคาอยู่ครับ ตัวที่มันอยู่ใน body นะครับ มันก็จะคาอยู่แบบนี้นะครับสมมติ จังหวะการใส่เราก็ต้องถอดไอ้ตัวเนี้ยออกมาให้นอนใส่คืนกับตัวนี้ก่อนนะครับ มันจะได้ง่าย ในการใส่คือตบเข้าเลย โดยที่ไม่ต้องสไลด์ออก วิธีการเอาออกก็คือหมุนข้างๆนะครับปุ๊บมันก็จะอาจจะยากหน่อยแล้วก็หาจังหวะมันจะมีจังหวะที่มันออกนะครับ บิดออกข้างๆปุ๊บมันก็ดึงออกมาตรงๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วจังหวะใส่เราก็มาใส่คืนตรงนี้นะครับ เป็นแนวนอนนะครับ ไม่ใช่แนวตั้งแนวนอนนะครับ อ่าจะมีล็อกของมันเราใส่กลับคืน อ่าลงร่องตรงกลางแบบนี้นะครับ เพราะว่าตอนจังหวะใส่คือเราจะใส่เข้าตรงๆแบบนี้เลยมันจะได้ง่ายนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ นี่นะครับเรามาใส่กันต่อนะครับ ก็ตอนใส่เราเปิดประตูรถด้วยนะครับเผื่อมันจะได้ช่วย จังหวะใส่มันจะได้ง่ายนะครับ มันจะมีหรือเปล่าเราก็ต้องเช็คดูนะครับ เพราะว่าประตูมันจะหนีบไว้ครับ เปิดเช็คดูด้วยนะครับ ตบเข้าตรงๆแบบนี้นะครับ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ นะครับน็อตสองตัวอีกครับหนึ่งสองนะครับข้างหลังด้วยนะครับเป็นพุกนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว ตัวน็อตนะครับข้างหน้าสองตัว ข้างหลังก็จะเป็น ตัวเนี่ยครับ พุกยึด ไอ้ตรง กำมะหยี่รองใต้บังโคลนหลังนะครับให้มันอยู่ด้านในนี้ด้วยนะครับตอนใส่ให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะไม่พอดีนะครับมันจะหลวมมาได้นะครับ พอมันออกมาเราต้องงัดมันเข้าไปอีกมันจะลำบาก แล้วก็ผมก็ใส่พุกเข้าไปนะ จะได้ไม่ไม่โยกนะครับ ไม่เห็นไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับ ใส่สองตัวนี้แล้วนะครับมันก็จะมีพุกที่ด้านล่างนะครับสามตัวแล้วก็ตัวที่สี่นะครับลืมไปมีตัวหนึ่งมันอยู่ประมาณตรงนี้ครับ ก้มลงดูก็จะเห็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับการใส่บันไดข้างหรือการถอด ลองทำเองดูได้นะครับถ้าไม่เข้าใจก็มาย้อนดูคลิปนี้อีกรอบนะครับ